เตรียมตัวรับหมายศาลกันได้เลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะนายกรัฐมนตรีไม่ปล่อยไว้นะคะ นายกอนุทินชาญวีรกูลค่ะ บอกเลยจะให้นักกฎหมายดำเนินคดีนะคะ กับคนที่ปล่อย fake news ค่ะ fake news นี้ไม่ใช่ของจริงนะคะ อันนี้เป็นของปลอมค่ะ ช่างแอร์ย่านคลอง3จังหวัดปทุมธานีแหมมีคนติดตามเยอะด้วยนะคะ ดันไปโพสต์ภาพที่ไป save จากที่อื่นมานะคะ แล้วก็มาโพสต์อีกทีหนึ่งค่ะ เป็นภาพของนายกอนุทินชาญวีรกูลนะคะ กับพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่2นะคะ เขียนข้อความไว้ว่าอนุทินซัดรองณัฐลั่นรัฐบาลก็มีทำไมไม่ยกหูคุย ไม่จำเป็นต้องหาของงบจากวัดหลังพระสิ้นคิดมอบ 15 ล้านบาทช่วย นายกบอกปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะ ล่าสุดโพสต์ออกมาแบบนี้นะคะ บอกว่าข่าวลวง ผมจะให้นักกฎหมายดำเนินคดีต่อการนำเสนอข้อมูลนี้ด้วย นายกอนุทินบอกเลยนะคะ บอกว่าการนำเสนอข่าวแบบนี้แย่นะคะ มาบอกว่าผมมาไปตำหนิท่านรองแม่ทัพภาคที่2 ตัวผมยังไม่รู้จักท่านเลย แล้วมันใช่เหรอที่จะไปตำหนิคนนั้นทีคนนี้ที ทุกคนทำงานเพื่อบ้านเมืองหมด ข่าวแบบนี้ชัดเจนว่าเป็นความประสงค์ร้าย และเราก็ต้องฟ้องด้วย จะให้ทนายความดำเนินการต่อไป